หนังสือเสียงชุดนวนิยายล่องไพร เล่มที่10เสือกึ่งพุทธกาลตอนอวสานเสือกึ่งพุทธกาล ข้าพเจ้ารู้ว่าทั้งสองลำกล้องของริกบี้.470ที่ถืออยู่ขณะนั้นบรรจุกระสุนหัวอ่อนหนัก300เกลนไว้แม้กระนั้นก็อดลังเลไม่ได้อยากจะหักลำกล้องออกดูให้แน่ใจอีกครั้งแต่พยายามทบทวนความทรงจำจนแน่ใจว่าตรวจเรียบร้อยแล้วนับแต่ออกจากที่พักมาจึงหักใจไว้ได้ทุกฝีก้าวข้าพเจ้าแบ่งหน้าที่ของตาคู่นั้นอย่างภาษาพลานว่าตาหนึ่งดูหน้าตาหนึ่งแลหลังนั่นคือขณะที่คอยชำเลืองความเคลื่อนไหวของเสือร้ายตัวนั้นอยู่ทุกระยะขณะเดียวกันข้าพเจ้าก็มองดูชัยภูมิของสองฟากทางที่จะเลือกเผชิญหน้ากับมันเสียงคลื่นเหมือนฟ้าคำรามดังลั่นขึ้นอีกครั้งพื้นดินสะเทือนไปอีกหนแสงออโรราพวยพุ่งขึ้นมาแผ่ปริมณฑลไปทั่วทิศทันใดที่มันกลับมืดลงไปนั่นเองข้าพเจ้าก็รู้สึกเหมือนหัวใจขึ้นมาคับอยู่คอหอยมือทั้งสองซึ่งชุ่มไปด้วยเหงื่อกำปืนแน่นนิ้วชี้แตะที่ไกหน้าเพราะปรากฏจากแสงสว่างเรืองของร่างที่เคลื่อนไหวอยู่ข้างหลังว่าขณะนั้นเจ้าเสือร้ายเข้ามาอยู่ในระยะห่างจากข้าพเจ้าเพียง19เท่านั้นก้อนหินใหญ่ตรงโค้งซึ่งหักเป็นศอกพับกั้นมันและข้าพเจ้าไว้จากกันนั่นเองคือเหตุผลที่ทำให้มันยังไม่ลงมือข้าพเจ้าถือหินก้อนนี้เป็นที่มั่นทันทีที่เลี้ยวโค้งและลับตาจากมันพร้อมกันนั้นก็หันกลับมายกปืนขึ้นประทับบ่า แสงสว่างเรืองเหมือนหิ่งห้อยฝูงใหญ่ใกล้เข้ามาทุกทีกระทั่งในที่สุดศีรษะอันใหญ่ของมันก็โผล่ออกมาในระยะห่างจากปากกระบอกปืนของข้าพเจ้าไม่ถึง3 หลาข้าพเจ้ากลั้นลมหายใจเหมือนกลัวมันจะได้ยิน ผืนดินสะเทือนไปอีกครั้งเมื่อเสียงลั่นคลืนดังมาจากคูหาภายในแสงสว่างจ้ากระจายไปทุกทิศทุกทางท่ามกลางปรากฏการณ์เหล่านี้เจ้าเสือร้ายซึ่งขณะนั้นคงจะประหลาดใจที่แลไม่เห็นข้าพเจ้าข้างหน้าจึงหันกลับมาตาทั้งสองคู่ของเราแลสบกันของมันเขียวปัดไปด้วยสัญชาตญาณป่าดงพงไพรไม่รู้ว่ากี่ร้อยกี่พันปีมาแล้วและของข้าพเจ้าเต็มไปด้วยความเร่าร้อนหวาดกลัวและคาดหวังอย่างปุถุชนธรรมดาดีๆนี่เองต่อจากนั้นมันก็ย่อสองขาหน้า ตั้งท่าจะกระโจนใส่เท่านั้นเองเป็นอริยบทสุดท้ายของมันและในเสี้ยวของวินาทีเดียวกันกระสุนหัวอ่อน300เกรนจากริกบี้แฝดกระบอกนั้นก็แล่นเข้าสู่ก้านคอของมันในระยะเผาขนพริบตาหนึ่งศีรษะซึ่งเผยอขึ้นฟุบลงอย่างกระทันหันข้าพเจ้าฉวยโอกาสนั้นปราดออกไปทางด้านหนึ่งของมันและจ่อปากกระบอกปืนเข้าที่ไขสันหลังพลางก็เหนี่ยวไกลำกล้องซ้ายส่งกระสุนนัดสุดท้ายออกไปทันใดนั้นเองเสือร้ายก็ผุดทะลึ่งลุกขึ้นเพ่นแผลวไปข้างหน้าพร้อมด้วยเสียงคำรามสนั่นต่อมามันก็หายไปในโค้งถัดไปข้าพเจ้ารีบหักลำกล้องสลัดกระสุนเปล่าทิ้งบรรจุใหม่แต่ยังไม่ทันที่จะได้ทำอะไรต่อไปก็ต้องหยุดชะงักเพราะเสียงที่ร้องเรียกมาจากข้างหลังนายได้การหรือไม่ได้การข้าพเจ้าหันกลับไปดูโดยเร็วก็แลเห็นทั้งตาเกิ้ลร้อยเอกเรืองศรีดาและท่านชายวิ่งตามกันเข้ามาในคูหานั้นอย่างกระหืดกระหอบจึงตอบไปว่ามันควรจะอยู่เหลือเกินตาเกิ้ลแต่ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงยังไปได้สีดายิงที่ไหนคะคุณศักดิ์ข้าพเจ้าก้านคอและไขสันหลังอย่างที่คุณแนะนำครับสีดาผมแน่ใจเหลือเกินว่า เข้าที่หมายทั้งสองนัดท่านชายแล้วคุณแน่ใจหรือเปล่าว่ากระสุนเหล่านั้นชุบน้ำแร่จากแอ่งที่ผมให้คุณข้าพเจ้าฝ่าบาทก็เห็นแล้วว่ากระหม่อมไม่ลืมเลยในข้อนั้นท่านชายงั้นก็ไม่ควรจะไปได้ไกลความเร็วและกำลังปะทะของกระสุนอาจจะทำให้มันช้าไปชั่วขณะหนึ่งแต่เมื่อน้ำแร่นั้นเข้าเส้นเลือดแผ่กำซาบไปทั้งกายชั่วเวลาไม่ช้าไม่นานมันก็จะต้องตายอย่างตัวที่สีดายิงตลอดเวลาตะเกิลวิ่งพล่านไปทั่วคูหาตอนนั้นขันแล้วแกก็คุกเข่าลงหยิบขนที่ร่วงอยู่ขึ้นพิจารณาพลางก็พึมพำว่าเข้าที่สำคัญอย่างนายว่าเลือดที่กองอยู่ก็บอกอย่างนั้นมันไปทางนี้ตามตะเกิลมาเถอะนายแต่นั่นอะไรกันระหว่างที่เราพูดกันอยู่นั่นเองเสียงดังเปรี้ยงเหมือนเสียงปืนที่ข้าพเจ้ายิงปรากฏขึ้นสองครั้งติดๆกันคูหาตอนนั้นลั่นเปรี้ยงเปรี้ยงและก้อนหินเริ่มล่วงกราวลงมาทุกคนมองตากันครั้นแล้วท่านชายก็พึมพำขึ้นเบาๆนั่นมันเสียงกระท้อนกลับของเสียงปืนคุณนี่คุณศักดิ์ประหลาดนี่มันกินเวลานานเหลือเกินจึงปรากฏเพราะอะไรผมไม่เข้าใจเลยหรือคูหานี่จะตันไม่มีทางออกนอกจากที่เราเพิ่งเข้ามา แต่ว่าเมื่อวันก่อนเราก็เคยเข้าอีกทางหนึ่งรีบตามตาเกิ้ลมาดีกว่านายกับท่านชายชีประขาวประเดี๋ยวเราก็ได้รู้กันว่าเสือตัวนั้นตายหรือไม่ตายตาเกิ้ลเตือนข้าพเจ้าและท่านชายยังไม่ทันจะตอบแกว่าอะไรเสียงระเบิดของปืนก็ดังขึ้นอีกสองนัดคราวนี้ฟังชัดว่าเป็นเสียงริกบี้จุด 470 ของข้าพเจ้าแน่และระเบิดต่อเนื่องกันไปเหมือนเสียงก้องกระท้อนในที่อันจำกัดทุกๆสองนัดสลับกันเสียงลั่นเปรี้ยของผนังคูหาบรรดาหินก้อนใหญ่น้อยก็ทลายลงมาท่านชายขวามือสีดาทันทีพลางก็หันมาเรียกข้าพเจ้าแล้วเราก็ออกวิ่งตามตาเกิ้ลไปขณะเดียวกันเสียงสะท้อนเหล่านั้นยังคงดังไล่หลังเรามาขณะที่วิ่งผ่านปล่องอันเป็นสุสานของซิเนนโทปุตทั้งสองนั่นเองมีเสียงคลื่นเหมือนฟ้าคำรามลั่นขึ้นอีกครั้งแสงออโรราก็สว่างโพลงพวยพุ่งขึ้นมาทั้งตาเกิ้ลท่านชายและสีดาซึ่งนำหน้าร้องออกมาด้วยความตกใจพลางก็เพ่นหนีออกไปคนละฟากคูหาข้าพเจ้าเองตามไปข้างหลังก็ต้องยกมือขึ้นปิดหน้าเมื่อปรากฏว่าลมร้อนพัดวูบมาแรงราวกับเปลวไฟขณะเดียวกันท่านชายก็ร้องลั่น หลบออกไปให้ไกลคุณศักดิ์อย่าได้เข้าไปใกล้มัน ขณะนั้นเองข้าพเจ้ารู้สึกว่าภายในคูหาเริ่มอบอ้าวขึ้นเป็นลำดับจนกระทั่งแทบจะทนไม่ได้และแสงออโรราที่เคยเยือกเย็นกับร้อนราวกับเปลวไฟนรกข้าพเจ้าพาร้อยเอกเรืองวิ่งอ้อมไปทางผนังคูหาตรงกันข้ามสมทบกับคนทั้งสามแล้วก็วิ่งตามกันออกไปในทางแคบๆท่ามกลางเสียงระเบิดดังสนั่นที่ยังคงไล่หลังมาแสงออโรราดับวูบลงไปแล้วแต่ความร้อนกลับทวีขึ้นเป็นลำดับอาการสะเทือนที่รุนแรงขึ้นทุกขณะจนกระทั่งครู่ใหญ่ๆต่อมาแสงสว่างจึงปรากฏขึ้นข้างหน้า อากาศก็ค่อยสดและหายใจสะดวกตลอดเวลาตาเกิ้ลซึ่งวิ่งออกหน้าคอยเร่งพวกเราอยู่ไม่ขาดปากเร็วขึ้นอีกนายเร็วเข้าท่านชายชีปะขาวนายทหารเรืองกับคุณนายสีดาไอ้วายร้ายนั่นเดินช้าลงทุกทีตาเกิ้ลรู้ดีจากรอยเลือดกับรอยตีนของมันความกระตือรือร้นสนใจของแกที่มีต่อเสือตัวนั้นทำให้ลืมจนกระทั่งความเปลี่ยนแปลงของสภาพดินฟ้าอากาศและธรรมชาติที่เราทั้งสี่ต่างรู้สึกกันตลอดเวลาที่วิ่งตามแกมาเพราะฉะนั้นเองทันใดที่พ้นจากอุโมงค์และออกไปสู่แสงสว่างจ้าของเพลากลางวันพร้อมด้วยพระจันทร์ที่ลับจากขอบฟ้าไปแล้วและพระอาทิตย์กำลังขึ้นสูงกะเหรี่ยงชราจึงถึงกับหยุดชะงักยกมือขึ้นขยี้ตาอุทานออกมาอย่างหลากใจว่าหนุมานหยุดยึดรถพระอาทิตย์แล้วละนายดูเถอะพระจันทร์หายไปไหนแดดก็ส่องเหมือนเมื่อเรายังไม่ได้เข้ามาในผาตะเลงท่านชาย นึกออกแล้วคุณศักดิ์เพิ่งนึกได้เดี๋ยวนี้เองสีดาว่าอะไรเป็นอะไรอย่าเพิ่งนึกดีกว่าท่านชายชีปะขาวตะเกิ้ลร้องดูข้างหลังเราภูเขากำลังทลายธรณีก็สูบใกล้เราเข้ามาทุกที เป็นความจริงอย่างที่ตะเกิลว่าท่ามกลางเสียงระเบิดและลั่นเปรี้ยงซึ่งติดตามหลังเรามาเพราะอาการไหวสะเทือนอย่างแรงในขณะนั้นทุกคนแลเห็นเป็นตาเดียวกันว่าภูเขาที่เราเพิ่งลอดอุโมงค์พ้นออกมากำลังทลายลงราบเป็นหน้ากลองเสียงก้อนหินกลิ้งกระเด็นไปในทิศทางต่างๆดังสนั่นต้นไม้ใหญ่น้อยล้มระเนระนาดผืนแผ่นดินที่เราเพิ่งผ่านก็ยุบใกล้เข้ามาเป็นลำดับพร้อมด้วยควันสีขาวพุ่งพุ่งขึ้นมาจากข้างล่างท่านชายหันไปจ้องดูทางทิศนั้นด้วยสีหน้าที่ตื่นตระหนกตกใจ และด้วยในตาอันเหลือกลานพลางก็ร้องด้วยเสียงอันดังซิเนนโทพุทธของเราคุณศักดิ์ซิเนนโทพุทธที่ถูกตัดขาดอยู่ในนั้นบอกฉันหน่อยสีดาว่าเราจะทำอย่างไรกันทำไมจะช่วยให้เขาออกมาจากในนั้นได้ สีดาตอบด้วยเสียงสั่นเครือว่าไม่มีประโยชน์อะไรค่ะท่านไม่มีใครจะช่วยเขาได้ทันดิฉันเกรงว่าเขากับเราจะแยกทางกันตรงนี้เอง เขาซิเนนโทพุทธเหล่านั้น อยู่หรือตายในโลกของเราและเราก้มหน้าก้มตารับกรรมกันต่อไปในโลกของเรา โลกของเรา ฉันเข้าใจละสีดา ท่านชายพึมพำ เข้าใจละว่าอะไรเป็นอะไรในที่สุดก็เท่านั้นเองอวสานของโลกมหัศจรรย์ที่เราพบเท่านั้นเองหรือความสัมพันธ์ระหว่างเรากับมนุษย์หมื่นปีแสนปีเหล่านั้น เข้าใจละพระอาทิตย์นั่นบอกดีเสียยิ่งกว่าอะไรว่าเรากำลังอยู่ที่ไหนต้นไม้และท้องฟ้าที่เราเห็นพื้นดินที่เราเหยียบและกระแสลมที่เราได้รับเป็นเช่นเดียวกันเข้าใจละ ว่าเรากำลังอยู่ในโลกปัจจุบันแต่มันเป็นไปได้อย่างไรคุณพระช่วยเป็นไปได้อย่างไรและเรากำลังอยู่ที่ไหนที่ไหนยังไม่สำคัญท่านชายชีปะขาวเท่ากับว่าขืนอยู่ที่นี่ช้าไปเราจะพากันลงไปหายใจอยู่ใต้ผืนดินกะเหรี่ยงชราเตือนเสียงระเบิดดังหนักขึ้นกระชั้นถี่ทวีความกระเทือนเหมือนทั้งบริเวณถูกฝูงป้อมบินปูพรมเขาทั้งลูกทลายลงมายุบหวบหายไปใต้ผืนดินต่อหน้าต่อตาเราข้าพเจ้าแลเห็นควันสีขาวลอยขึ้นมาเป็นกลุ่มๆพร้อมด้วยกลิ่นอับๆและลมร้อนที่วูบวาบมาแทบจะทนอยู่ไม่ได้เราพากันวิ่งต่อไปตามเนินสูงๆต่ำๆที่ลาดลงไปสู่หุบเขาข้างล่างหวังอธิษฐานอยู่ในใจวินาทีหนึ่งวินาทีใดต่อไปปรากฏการณ์อันน่าสยดสยองพองขนนั้นจะสิ้นสุดยุติและ เราพอจะมีเวลาพักหายใจได้แต่หยุดเหลียวหลังกลับไปดูทีไรเราก็ต้องรีบออกวิ่งต่อไปทีนั้นเมื่อแลเห็นสันเขาแผ่นดินและต้นไม้ยุบหวบลงไปไล่หลังเรากระชั้นชิดเข้ามาทุกทีทันใดที่ถึงเชิงเขาข้างล่างและจับด่านช้างเก่าๆได้นั่นเองตาเกิ้ลก็หยุดยกมือชี้ไปข้างหน้าร้องบอกด้วยความตื่นเต้นว่าดูโน่นแน่นายเห็นจะรอดตายจากตกนรกทั้งเป็นกันคราวนี้เองแม่น้ำท่านชายอุทาน <laughs> ก็ใครว่าอะไรล่ะท่านชายชี้ปะขาวเร็วเข้าเถอะตาเกิ้ลได้กลิ่นความตายใกล้เข้ามาทุกทีดูเหมือนมีแพของใครจอดอยู่ที่นั่นสีดาบอก ตาเกิ้ลก็คิดอย่างนั้นกำลังภาวนาอยู่เหมือนกันคุณนายสีดาขอให้มันเป็นความจริงเราวิ่งตามด่านช้างอันโล่งเตียนตรงไปยังแม่น้ำซึ่งไหลเชี่ยวกรากอยู่ระหว่างป่าผากและเชิงเขาชันข้างหน้ารู้สึกไม่ต่างอะไรกับปาฏิหาริย์เกิดขึ้นเมื่อปรากฏว่าสิ่งที่สายตาของพวกเราทุกคนแลเห็นว่าเป็นแพไม้ไผ่ติดอยู่กับรากไม้ริมตลิ่งตอนนั้นใช่แพจริงๆเพียงแต่ไม่มีคนและไม่รู้ว่าเป็นของใครตาเกิ้ลเข้าใจว่าพวกชาวป่าเผ่าหนึ่งเผ่าใดในภูมิประเทศตอนบนคงใช้ล่องจากต้นแม่น้ำลงมาตอนล่างทั้งหวายที่ผูกและลูกบวบที่ขันชะเนาะไว้เก่าแสดงว่าใครก็ตามที่เป็นเจ้าของทิ้งมันมาเป็นเวลาแรมเดือนแม้กระนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็ยังอยู่ในสภาพที่ใช้การได้เว้นไว้แต่ปราศจากเพิงพักกันแดดกันฝนแต่เราทุกคนไม่มีใครคิดถึงข้อนั้นการหนีไปให้พ้นจากปรากฏการณ์อันกำลังคุกคามชีวิตของเราเข้ามาเป็นอย่างเดียวที่อยู่ในความสนใจในขณะนั้นการลุกลามของแผ่นดินที่ยุบไล่หลังเรามาอาจจะช้าลงเสียงระเบิดอาจจะห่างเข้าความสะเทือนก็เบาบางลงไปแม้กระนั้นมันก็ยังไม่หยุดพลายน้ำที่เดือดปุดๆอยู่ตามชายฝั่งแสดงว่าไม่ช้าก็เร็วภูมิประเทศตอนนั้นจะตกอยู่ในสภาพเดียวกันด้วยเหตุนี้เองเราจึงช่วยกันขนแพหลังนั้นออกมาจากรากไม้ที่ขัดอยู่จนลอยตัวได้ชั่วขณะหนึ่งท่านชายยกมือป้องหน้าเพ่งสายตากลับไปที่กลุ่มควันที่ลอยคละระคนกันอยู่กับก้อนเมฆในอากาศนิ่งฟังเสียงภูเขาที่กำลังทลายป่าไม้ที่ล้มระเนระนาดแล้วก็ทรุดลงนั่งพลางก็หันไปบอกให้ตาเกิ้ลออกแพและพึมพำเบาๆ เพียงเสียงปืนสองนัดเท่านั้น ไม่นึกเลยว่าจะเป็นไปได้สองนัดเท่านั้นแต่มันก็ทลายโลกทั้งโลกหายวับไปกับตาสัมมหาอะไรกับพลังปรมาณูหรือนิวเคลียร์ ในอนาคต สีดาดิฉันไม่เข้าใจว่าท่านหมายความถึงอะไร ท่านชายทีแรกฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันสีดา แต่เดี๋ยวนี้ถึงหลับตาก็มองเห็น ยังจำที่เราพูดกันมาแล้วได้ไหมล่ะหุบผาที่ไม่มีกลางคืนกลางวันไม่มีเวการเวลาของซิเนนโทปุสพวกนั้น โลกซึ่งพระอาทิตย์และพระจันทร์ไม่เคลื่อนที่ แสงสว่างที่มีแต่ความเยือกเย็นเพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของพิภพที่ไม่ได้รับการกระทบจากแสงสว่างโดยตรงของดวงอาทิตย์และความดึงดูดของดาวนพเคราะห์ดวงอื่นความสะเทือนจากเสียงปืนของพวกเราทำให้ดุลยภาพแห่งการทรงตัวของมันเริ่มหวั่นไหวและในระยะแรกๆอาจจะยังไม่ปรากฏชัดแต่เมื่อนานไปและบ่อยเข้าเมื่อดุลยภาพแห่งการทรงตัวนั้นเสียหลักเพียง2 นัดของปืนใหญ่ของคุณศักดิ์นั่นเองก็ทำให้โลกนั้นหมดการทรงตัวเสเข้าไปสู่ความดึงดูดของดาวนพเคราะห์ดวงอื่นในจักรวาลการเวลาเริ่มเคลื่อนที่สภาพและธรรมชาติของเมื่อแสนหรือหลายแสนปีก่อนกลับ เข้าสู่สภาวะของโลกปัจจุบันนั่นแหละคือสาเหตุแห่งการสลายตัวของภูเขาแผ่นดินและต้นไม้เหล่านั้นกลางวันกลับเป็นกลางวันกลางคืนก็กลับเป็นกลางคืนต่อไปข้าพเจ้า ถ้ามันเป็นจริงอย่างฝ่าบาทรับสั่ง ท่านชายอย่าลืมว่าผมเพียงแต่สันนิษฐานเท่านั้นข้าพเจ้าเอาละถ้ามันเป็นจริงอย่างที่ฝ่าบาทสันนิษฐานจะมีอะไรเป็นหลักประกันว่า อาการสลายตัวนี้จะไม่ลุกลามเรื่อยไป ท่านชายอ๋อทำนองเดียวกันกับที่เขาแยกสมัยของพิภพไว้สิคุณศักดิ์จากยุคน้ำแข็งมาสู่สมัยตะไคร่น้ำและหญ้าจากพาเลโอไลติกตอนต้นมาสู่พาเลโอไลติกตอนปลายพูดกันง่ายๆและสรุปความให้สั้นเข้าธรรมชาติระหว่างโลกเก่ากับโลกใหม่ระหว่างโลกดึกดำบรรพ์ในอดีตกับโลกปัจจุบันไม่เหมือนกันการเสียดุลยภาพแห่งการทรงตัวของโลกพวกซิเนนโทปุสเหล่านั้น ทำให้มันส่วนเสเข้าไปสู่แสงสว่างแห่งดวงอาทิตย์และความดึงดูดของดาวนพเคราะห์อื่นในจักรวาลเดียวกัน การสลายตัวจะเกิดขึ้นก็เฉพาะแต่อาณาบริเวณที่ได้รับความกระทบกระเทือนจากการผันแปรและเปลี่ยนแปลงของกาลเวลาเท่านั้นเมื่อมันถึงจุดที่ภาวะของธรรมชาติและภูมิประเทศดึกดำบรรพ์กับโลกปัจจุบันบรรจบกันมันก็จะยุติลงตะเกิลซึ่งยืนถือทอคอยค้ำนำแพผ่านแก่งล่องไปตามกระแสน้ำที่เชี่ยวกรากอ้าปากฟังท่านชายอธิบายด้วยสีหน้าที่บอกว่างงและไม่เข้าใจทันทีที่ท่านชายพูดจบแกก็สั่นศีรษะเอ่ยขึ้นว่าเฮ้ยเอาเรื่องที่ตาเกิลพอจะฟังรู้หน่อยได้ไหมท่านชายชีปะขาวอะไรอะไรก็ได้ที่ตาเกิลพอจะเข้าใจสีดาหัวเราะ <laughs> ท่านหมายความว่าเราทุกคนรอดตายมาแล้วตาเกิ้ลทุกคนจะได้กลับบ้านแกก็จะได้กลับไปหายาย ตาเกิ้ลถอนใจ เฮ้ย <laughs> ฟังท่านชายชีปะขาวพูดตาเกิ้ลหนักใจได้ยินคุณนายสีดาพูดอย่างนี้ตาเกิ้ลค่อยหายเหนื่อย แพลูกบวบไม้ไผ่ไหลตามกระแสน้ำอันเชี่ยวกรากจากแก่งหนึ่งไปสู่อีกแก่งหนึ่งระหว่างตลิ่งซึ่งสูงชันและป่าโปร่งขึ้นทุกทีเสียงระเบิดที่เราได้ยินห่างไกลออกไปในขณะเดียวกันแม่น้ำสายนั้นก็กว้างเข้าข้าพเจ้ากำลังเงยหน้าขึ้นมองดูท้องฟ้าสีน้ำเงินเข้มและพระอาทิตย์ที่ลอยต่ำลงไปเรี่ยยอดไม้บนเนินเขาทางทิศตะวันตก ตรับฟังเสียงนกยูงและเสียงชะนีอยู่ด้วยความโล่งใจเป็นครั้งแรกนับแต่ออกเดินทางเป็นต้นมาก็พอดีที่สีดาเอื้อมมือมาสะกิดที่ต้นแขนเบาๆดูอะไรที่เชิงเขาชายน้ำข้างหน้าเนี่ยค่ะคุณศักดิ์จากมือที่หล่อนชี้ทีแรกข้าพเจ้าก็มองไม่เห็นอะไรนอกจากหินใหญ่ก้อนหนึ่งซึ่งชะโงกเงื้อมออกมาเหนือร่องน้ำที่แพของเรากำลังจะผ่านไปพร้อมด้วยพุ่มไม้เตี้ยๆปกคลุมอยู่ต่อเพ่งสายตาดูด้วยความพินิจพิเคราะห์อีกครั้งจึงสังเกตเห็นหางสีเทายาวและเป็นปล้องดำๆเคลื่อนไหวอยู่ในเงาพุ่มไม้นั้น ต่อมาก็ศีรษะอันใหญ่ของมัน ซึ่งเผยอขึ้นสายไปมาอยู่เหนือสองเท้าหน้าขณะที่ค่อยตะเกียกตะกายคลานออกมาถึงขอบชะง่อนหินท่านชายซึ่งได้ยินสีดาพูดแต่แรกและแลตามมือของหล่อนชี้เกือบจะในวินาทีเดียวกันกับที่ข้าพเจ้าขยับตัวลุกขึ้นคุกเข่าอุทานด้วยความตื่นเต้นว่ามันละคุณศักดิ์ไอ้ไหวร้ายนั่นสีดาขอโอกาสดิฉันสักครั้งเถอะค่ะคุณศักดิ์หนหนึ่งดิฉันเคยพลาดเพราะเป็นเวลากลางคืนคราวนี้จะพยายามไม่ให้คลาดเป้าได้ตามใจคุณครับสีดาข้าพเจ้าบอกแต่ระวังหน่อยมันกำลังตั้งท่าจะกระโจนใส่เราข้าพเจ้าพูดเกือบไม่ทันขาดคำเสือร้ายตัวนั้นก็ทรงกายลุกขึ้นยืนโผเพอยู่บนเท้าทั้งสี่ร่างอันใหญ่ของมันสั่นสะท้านคำรามสนั่นเหมือนได้รับความขัดใจหรือผิดหวังอะไรชั่วขณะหนึ่งศีรษะของมันก็ฟุบลงแล้วก็พยายามเผยอขึ้นใหม่ในระยะเพียง50หลาและแพของเราพุ่งปราดตามกระแสน้ำเข้าใกล้ไปอย่างรวดเร็วข้าพเจ้าแลเห็นถนัดว่าทั้งที่คอและสันหลังโทรมไปด้วยเลือดมันอาจจะได้รับบาดเจ็บอย่างสาหัสและใกล้อวสานเต็มทีแต่ก็ยังเต็มไปด้วยความดูเดือดเคียดแค้นและอาฆาตข้าพเจ้าอาจจะเปิดโอกาสให้สีดาตามที่หล่อนขอร้องขณะเดียวกันมือทั้งสองก็กุมริกบี้คู่มือพาดตักเอาไว้ในท่าเตรียมพร้อมราวอึดใจต่อมาและ 4-5 หลาต่อมาขณะที่แพของเราพุ่งตามกระแสน้ำไปใต้ชะง่อนหินก้อนนั้นเองเจ้าเสือร้ายก็กระโจนลงมาจังหวะของมันอาจจะช้าไปเพราะใช้ขาหลังไม่ได้ถนัด หรือกระสุนจากมาลิเคอร์ 6.5 ของสีดานัดนั้นเข้าหัวใจพอดีแม้กระนั้นทันทีที่ร่างอันใหญ่ไม่ต่างอะไรไปกับม้าเทศของมันก็หล่นตูมลงมาเฉียดท้ายแพไปแพไม้ไผ่แพนั้นก็สถานยวบ เพราะกำลังดันจากน้ำทุกคนล้มลุกคลุกคลาน ไปตามๆกันแต่ครั้นแล้วก็ทรงตัวได้จ้องดูเสือร้ายซึ่งเราแทบจะเอาชีวิตไปทิ้งเสียในภูมิประเทศที่ประหลาดและโลกที่แปลกในการติดตามมันจมหายไปใต้พื้นน้ำทิ้งแต่สีแดงฉานของเลือดลอยอยู่เบื้องบนเป็นประจักษ์พยานยืนยันว่าการอวสานของมันมาถึงแน่และภารกิจที่เราได้รับมาก็บรรลุความสำเร็จโดยสมบูรณ์ข้าพเจ้าถอนใจพลางหันไปหาสีดาแล้วว่า คุณกระทำสำเร็จในสิ่งที่ผมและใครๆล้มเหลวครับสีดาสีดาได้ฟังก็หัวเราะเปล่าเลยค่ะคุณรู้อยู่อย่างที่ดิฉันและท่านชายคุณเรืองและตาเกิ้ลรู้ว่าเสือตัวนั้นจะถึงการอวสานอยู่รอมร่อแล้วจะยิงหรือไม่ยิงมันก็ตายตาเกิ้ลไม่แน่นักคุณนายสีดาเพราะมันตายช้าไปอีกหน่อยเดียวตาเกิ้ลอาจจะเสร็จไปเสียก่อนก็ได้ประหลาดเหลือเกินว่าโดนทีเด็ดของนายทั้งสองนัดอย่างนั้นแล้วกระสุนปืนชุบน้ำมันมนของท่านชายชีประขาวเสียด้วยทำไมมันถึงยังตามเรามาได้ไกลถึงเพียงนี้ท่านชาย บางทีอาจจะเป็นเพราะความบ้าเลือดบางทีความอาฆาตและบางทีก็อำนาจของความหิวแต่ละอย่างรุนแรงปานๆกันและมันก็อาจจะรวมทั้งสามอย่างตะเกิ้ลนั่งลงอย่างเต็มไปด้วยความอิดโรยและโล่งใจเหมือนยกภูเขาออกจากอกชั่วขณะหนึ่งแกก็ปล่อยทอราน้ำปล่อยให้แพลอยไปตามยถากรรมพึมพำว่ากึ่งพุทธกาลตะเกิ้ลยังเห็นอะไรถึงเพียงนี้บอกตะเกิ้ลหน่อยท่านชายชีปะขาวกับคุณนายสีดาอีก 2,500 ปีตะเกิ้ลจะเห็นอะไรท่านชายหัวเราะ <laughs> แกกับบรรดายายทั้งหลาย ใส่ปีกเหาะอยู่ตามที่หนึ่งที่ใดในป่าหรือวิมานบนฟ้าระกะมัง <laughs> อย่างนั้นตะเกิ้ลไม่ต้องการเลยเป็นเทวดาไปเมื่อไรตะเกิ้ลกลัวลืมตัวง่ายตะเกิ้ลกับยายเป็นมนุษย์เดินดินกินข้าวแกงอย่างนี้ต่อไปก็พอแล้วแต่นายกลับไปคราวนี้เราจะมีอะไรแสดงกับผู้กำกับเมืองกาญว่าเราฆ่าเสือตัวนั้นได้แล้วมีอะไรเป็นพยานให้คนเขาเชื่อว่าเราไปถึงโลกของทวดของทวดตาเกิ้ลมา ข้าพเจ้าถอนใจ เวลาพิสูจน์ให้กับผู้กำกับทราบเองตาเกิ้ลเพราะเมื่อไม่มีเสือตัวนั้นกลับไปรบกวนอีกต่อไปก็แสดงว่ามันตายไม่โดยฝีมือเราก็คนอื่นแต่เรื่องโลกดึกดำบรรพ์ของซีแนนโทปุสเหล่านั้นและบรรดาสัตว์โบราณทั้งหลายที่เราฆ่านะขืนไปเล่าให้ใครเขาฟังก็มีแต่คนเขาจะหัวเราะกะเหรี่ยงชราพยักหน้าเนิบเนิบแสดงว่าเข้าใจแต่แกก็อดยักไหล่พลางหัวเราะไม่ได้ขณะที่กล่าวต่อไปว่า <laughs> ทุกคราวที่เราออกป่าทุกเรื่องที่เรากลับมาเล่าให้ใครฟังมันไม่น่าเชื่อทั้งนั้นแหละนายแต่ไงเข้าเมืองทีไรเด็กๆถึงได้วิ่งตามตะเกิ้ลเกลียวก็ไม่รู้เย็นวันนั้นเราจอดแพเข้าที่ชายหาดสูงแห่งหนึ่งตะเกิ้ลและสีดาก็ขันอาสาขึ้นไปหาอาหารได้เก้งกลับมา2 ตัว มันเป็นอาหารที่เรียกได้ว่าอาหารมื้อแรกตลอดระยะเวลากว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วหลังจากกินเสร็จก็หลับเป็นตายไปตามๆกันตลอดเวลาเหล่านั้นยังไม่มีใครในพวกเรารู้แน่ว่ากำลังอยู่ที่ไหนเราไม่มีแผนที่ไม่มีเข็มทิศความชำนาญป่าและการสังเกตดินฟ้าอากาศเท่านั้นเป็นอย่างเดียวที่เรารู้ว่ายังอยู่ในภูมิประเทศที่เป็นเขตไทยหรือใกล้ไทยจนกระทั่งเราล่องตามลำน้ำสายนั้นมาได้5 วัน ผ่านทิวเขาหลายสิบลูกออกบรรจบกับแม่น้ำใหญ่อีกสายหนึ่งในตอนเย็นวันนั้นเองท่านชายซึ่งเหลียวซ้ายแลขวาเหมือนพยายามจะระลึกถึงอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ตลอดเวลาจึงพึมพำขึ้นมา ฉันดูเหมือนจะเคยผ่านที่นี่เมื่อหลายปีมาแล้วสีดาขณะที่ออกสำรวจบ่อทับทิมตามคำบอกเล่าของตาพม่าคนนั้นฉันคิดว่าจำเขาลูกนั้นได้เพียงแต่มันอยู่ซ้ายมือแล้วทำไมเวลานี้จึงอยู่ขวามือท่านพยายามเปลี่ยนท่ายืนทดลองใหม่เหลียวไปรอบๆตัวขณะนั้นเองสีหน้าก็แจ่มใสในตาเป็นประกายขึ้นมาความทรงจำพึมพำอะไรอยู่ในลำคอสักครู่จึงอุทานออกมาว่านึกออกแล้วสีดาผมจำได้แล้วคุณศักดิ์ทวนน้ำขึ้นจากที่นี่ไป3 วันก็จะถึงปดุมโมหมู่บ้านทวายพวกนั้น จากปดุมโมไปถึงทะเลบนแม่น้ำการันตีกินเวลาอีก2 วันต่อจากนั้นก็จะลงซองกะเลียแล้วก็แควน้อยแควน้อยข้าพเจ้าอุทานท่านชายแน่ทีเดียวแควน้อยที่จะพาเราล่องลงไปสู่กาญจนบุรีมันอาจจะกินเวลาหลายวันและบางทีหลายสัปดาห์กินเวลาสักปีก็ไม่เป็นไรท่านชายชีพขาวถ้าแน่ใจว่ามันเป็นแควน้อยตะเกิ้ลพึมพำท่านชายหัวเราะข้อนั้นถ้าฉันแพ้ขอสัญญาหายายให้แกอีกคนตานกกระจอกตะกะเหรี่ยงชราได้ยินก็คลางออกมาโอ้ยายจ๋าตะเกิ้ลรอดชีวิตแล้วยายจ๋าตะเกิ้ลซื่อสัตย์ต่อยายเสมอต้นเสมอปลายตลอดมา <laughs> หนังสือเสียงเรื่องล่องไพรจบเล่มที่10ตอน เสือกึ่งพุทธกาลขอขอบพระคุณท่านดร.บุญมาพันดวงนะครับที่เปิดโอกาสให้ลุงทีครับหาหนังสือเสียงสนุกๆครับมาอ่านให้ พี่ๆน้องๆได้ฟังกันอย่าลืมติดตามนะครับล่องไพรยังไม่จบอย่าลืมติดตามเล่มต่อไปซึ่งเป็นเล่มที่11นะครับตอนทางช้างเผือกฝากสนับสนุนผลิตภัณฑ์สินค้าจากบริษัท PB Intergroup ประเทศไทยจำกัดนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงทีได้หาหนังสือสนุกๆมาอ่านให้ฟังกันสำหรับท่านใดที่ฟังไม่ทันนะครับอยากฟังตั้งแต่เล่มที่1นะครับไปที่ช่อง YouTube ลุงที ลุงทีกับสีหมอกนะครับลุงทีกับสีหมอกจะสมัครเป็นสมาชิกก็ได้หรือว่าลุงทีเปิดช่องทางไว้รับบริจาคในการช่วยสนับสนุนทำคลิปเนื่องจากช่องของลุงทียังสร้างรายได้ไม่พอที่จะเป็นค่าใช้จ่ายค่ากระดาษ A4 นะครับค่าหมึกปริ้นนะเวลาเราปริ้นออกมาอ่านอย่างนี้นะครับก็จะได้สะดวกกับการอ่านแล้วก็แล้วแต่นะครับเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆพอเป็นกำลังใจให้สำหรับท่านที่มีจิตเมตตาอยากจะช่วยนะครับ สนับสนุนลุงทีนะครับช่องทางหรือว่าเลขบัญชีอยู่ใต้คลิปของทุกคลิปนะครับขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่ากำลังใจเพียงเล็กๆน้อยๆนะครับก็สามารถที่จะช่วยให้เรามีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับจะกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งไว้ก็ได้เหมือนกันนะครับช่วงนี้ต้องขอลากันไปก่อนนะครับขอให้ผู้ฟังทุกท่านจงโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ